สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักร้องสาวแอม เสาวลักษณ์เคลียร์ชัดไม่เคยมีปัญหาหมางใจเปิ้ลหัทยาวันขาเมาเลิกดราม่างี่เง่าปีมะโวเตือนระวังบาปกรรมใช้ชีวิตชิลๆอยู่กับการทำงานศิลปะแต่ไม่วายมีเรื่องให้นักร้องสาวแอม เสาวลักษณ์ต้องปวดหัวหลังข่าวลือในอดีตยังสืบเนื่องจนถึงปัจจุบันเมื่อยังมีหลายคนเชื่อว่าตนเองกับเปิ้ลหัทยาหมางใจกันกรณีปมรักเก่าตัวสรัญยูนั่นเองล่าสุดแอม เสาวลักษณ์ได้โพสต์ภาพข้อความระบุว่าเพิ่งวางหูกับพี่เปิ้ลหัทยาเมื่อไรหลายๆคนจะเชื่อเสียทีว่าเราไม่ได้มีอะไรโกรธกันเลยพี่เปิ้ลไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องงี่เง่าของคู่มันบ้าๆเมื่อปีมะโวใครรู้ดีช่วยบอกต่อด้วยเลิกดราม่ากันเถอะนะนะพร้อมเขียนแคปชั่นกำกับว่าอนุโมทนาสาธุ please อย่าหาทำเรื่องจริงมันจืดชืดมากไม่มีอะไรเลยเลิกลือเหอะบาปกรรมนะ ให้ตายเถอะโรบินรักนะแอสไซเปิล _หัทยาคุมพรีที่หน้าเด็กกว่าน้องอีกภายหลังจากที่แอมได้โพสต์ไปมีเพื่อนๆในวงการและแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากรวมถึงเปิ้ลหัทยาที่เข้ามาเขียนว่าเดี๋ยวหมดโควิดไปทานข้าวกันเด้อซึ่งแอมได้ตอบกลับว่าเด้อเด้อท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ